ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องป้องไป เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทั้งช่องสุพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แอร์ก็ได้เดินทางมาวัดสว่างศรีเจริญเนาะค่ะค่ะนี่เป็นวัดที่ร่างทรงปู่ชายน้อยเพิ่นกำลังจะสร้างหอระฆังเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะก็เป็นเม็ดหินเม็ดทรายนะคะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกด Subscribe แจ้งเตือนไว้นะคะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะค่ะบัดนี้แอดก็สิพาเขาไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยจ้า
ใส่ต้นตัว
โอ้แต่ที่ฮอดเดือนหกมันก็ตายก่อนนั่นแหละแต่หันก็เหี่ยวล่ะ
ต้นนี้ยังล่ะอาจารย์
ต้นข่าต้นหวายต้นไม้ต้นข้าวต้น
อืม
หลายอย่างอย่างละสองสามต้น
พอดี เอฟ ซี เพิ่นฝากจตุปัจจัยเอ่อมาซอยทั้งหอระฆังเฮานี่ล่ะ
แล้วก็ไปสั่งไส้สั่งอันนั้นมาเมื่อวานนี้
ครับไปสั่งไส้สั่งหยังมาว่านนี่บ่อาจารย์
ว่านนี่เขาว่านั่นอยู่ว่า
อืมมีหน่อยก็ค่อยเฮ็ดเนาะอาจารย์เนาะ
เห็นหน่อยก็ให้ต่ำหน่อยแล้วเฮ็ดหลายก็มีหลายก็เฮ็ดต่ำหลาย
ครับ
ไปเรื่อยๆล่ะเนาะ
อืม
แล้วแต่สร้างเขาสินั่นว่าทางใด
เฮ็ดบ่เซามันถึงสิแล้วตัว
เฮ็ดบ่เซามันก็แล้วคือเก่ามันแหละ
ครับผมแต่ปวกแห้งคาบไปเที่ยหน่อยตัวยังเป็นโพ้น
ไว้มันซอยกันเนาะอันนี้เฮาก็ซอยกันมันก็ได้กัน
เฮาก็ซอยกันอันนี้เฮาก็ซอยกันคือกันอาจารย์อืมเดี๋ยวกันเบ็ดแป๊บหนึ่งครับเราสิว่าอีหยังผู้ฝากเงินมา
คุณจินดา ศรีสุวรรณ
เฮ็ดเนาะ คุณจินดาศรีสุวรรณบ่
สองพัน
โอ้คุณจินดาศรีสุวรรณ สองพัน บาทซอยร่วมสร้างหอระฆังว่าซั่น
อืม
อาจารย์เงินอยู่นี่ สองพัน บาทพุ่น
ค่ะ
บ่คือช่วงบาง
ถ้าคุณ
โอ้แบ่งพันเนาะอ่าบัดนี้รบรบกวนผู้ใดสิถืออันนี้เนาะบัดนี้เอ้าถือถือนี่ไว้ให้นะถือถือไทยต่ำต่ำไว้เด้ออืมได้แบบต่ำนะครับอาจารย์ครับคุณจินดาศรีสุวรรณชื่อเพิ่นน่ะจักเพิ่นอยู่ไสดอกผมก็บ่ได้ถาม
อืม จักเพิ่นอยู่ไส
จักอยู่ไส
อยู่กรุงเทพ
แต่เพิ่นโทรมาบอกว่าร่วมสร้างหอระฆังนำอาจารย์แน่ว่าซั่น
อืม
ผมก็เลยนำมาถวายอาจารย์แต่ว่าเพิ่นหินทรายก็เพิ่นสั่งมาเท่านั้นเนาะ
สั่งมาเท่านั้นมันก็สิไปเรื่อยๆหั่นล่ะคันว่านั่นเขาเจ้าก็สิสั่งเขาเจ้าสิเฮ็ดไปเรื่อยๆ
โอ้ ครับไปเรื่อยๆครับ ธรรมดาแล้วมีเงินพันหนึ่งสิไปสั่งแสนบ่ได้เด้
จัง บ่ได้ดี
ก็ได้สั่งพันนั่นล่ะเนาะ
ใส่เทื่อละหน่อยล่ะเนาะ
แต่สิแล้วอยู่ดอกเฮ็ดบ่เซาอาจารย์
เฮ็ดบ่แล้วเฮ็ด <coughs> ไปเรื่อยๆคันเฮ็ดนั่นมันก็แล้วคือเก่ามันล่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆจนว่ามันแล้วพู้นล่ะเนาะ
ครับ ครับผมกดเด้ออาจารย์เด้อขอทายหน่อยเป็นเบิ่ง เอาบัดนี้ก็รับศีลรับพรผ่านออนไลน์โลดเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
อืมเอา
อ่าผู้ใด อันเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลสร้างหอระฆังก็ได้รับศีลรับพรโลดก่อนที่รับตัวเลขจากอาจารย์อาจารย์ฝันดีอยู่เด้งวดนี้อาจารย์ว่า แต่ว่าเป็นแนวทางเด้อฝันก็คือฝันเด้อพ่อพี่น้องบ่ได้บอกเลขนี่อาจารย์บ่ได้บอกเลข
บ่ได้ บ่ได้บอกบ่ได้ว่า
เออ
ก็ว่าพยัญชนะไทย เสียงกลางยี่สิบเก้าว่าซั่น
โอ้เพิ่นว่า
แต่รวมแล้วมันเป็นสี่สิบสี่ตัวว่าซั่นมันว่า
อืมนี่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 บาทนี้ครับ
เสียงกลางว่าซั่นเอ้าเสียงเสียงกลางเสียงสูงเสียงต่ำมันคือบ่มีว่าซั่นเด้
ครับ
คิดว่า พยัญชนะไทย
เป็นหยังค่อยให้แต่เสียงกลาง
ให้แต่เสียงกลางเสียง
เสียงสูงเสียงต่ำบ่ให้มาเลย
บ่รวมแล้วเป็นสี่สิบสี่ตัวว่าซั่น
รวมแล้วเป็นสี่สิบสี่ตัว
อืม
เสียงกลางมีจักตัวกว่าอาจารย์
ยี่สิบเก้าตัว
ยี่สิบเก้าตัว อืมนั่นเห็นบ่ พยัญชนะไทยเสียงกลางมียี่สิบเก้าตัวรวมแล้วเป็นสี่สิบสี่ตัวอ่าฟังแล้วก็วิเคราะห์เอากันเอาเองโลดอาจารย์บ่ได้ให้เลขให้เบอร์โดยเด็ดขาด เปลี่ยนสั้น
บ่ได้บอก
ครับ
เขาว่า
อาจารย์บ่ได้ ครับ ในนิมิตเนาะอาจารย์เนาะในฝันเนาะ
นิมิตมันฝันว่าแบบนั้น สิลุกแล้วล่ะ
ครับ
ตีสี่ตีนั่นนี่ล่ะ
ครับ
ลุกขึ้นมาเอา เสียงสูงเสียงต่ำมันไปทางใดแต่เก่ามันคือจังมีเสียงสูงเสียงต่ำเสียงกลาง แต่ว่าแต่กี้เฮาก็เรียนเนาะ
ครับครับ
มีเสียงสูงเสียงต่ำเสียงกลาง จักมันมีเท่าใดละบ่รู้จักแล้วตัวนั้น
ครับผม
แต่กี้มันไล่ได้อยู่เดี๋ยวนี้มันไล่บ่รู้จักแล้ว
ครับผม
นี่ว่าเสียง ยี่สิบเก้าตัวรวมแล้วสี่สิบสี่ตัวว่าซั่นเอา พยัญชนะไทยมันก็มีสี่สิบสี่ตัวตัวแม่นบ่
ครับ มีสี่สิบสี่ตัว จังไดค่อยว่าจังซั่นถึงสิแม่นเป็นเลขเป็นเบอร์อิหยังอันนี้ก็จักสิแนวใด
บ่รู้นำ
เนาะอาจารย์เนาะ
<laughs>
อืม นิมิตเมื่อคืนนี่บ่ครับอาจารย์ครับ
มื้อวานนี่
เมื่อวานนี่ไปวันศีลพอดีตัวนั้น แม่นบ่แม่นวันศีลบ่เมื่อวาน
มื้อวานมื้อวาน เออมันบ่ละมื้อก่อนนี้
เมื่อก่อนวันศีลเนาะ
มื้อก่อนวันศีลวัน
โอ้หางศีลตัวนี้
หางศีล
ว่าหางศีลสิบ่แม่นบักอย่างใหญ่ซะบ่เนาะบัดนี้ มันสิบ่โชคบ่หมานนำกันเบิดซะบ่ว่าแต่ได้เฮ็ดบุญสร้างหอระฆังร่วมกันแล้วบัดนี้แฮ่งสิได้โชคตัวบัดนี้เนาะอาจารย์เนาะ
จังว่าอยู่นี่ล่ะ
ครับ จักบ่ว่าจะโชคได้เงินได้ทองถูกหวยรวยเบอร์ละโชคหน้าที่การงานโชคทุกอย่างทุกแนวล่ะอาจารย์ ก็เพิ่นโชคนะ แต่บางคนก็สิโชคบ่มีงานก็สิได้งานไปซั่นตัวเฮ็ดเฮ็ดสร้างหอระฆังแล้วเด้มันดังไกลเด้
อืม
ลางเที่ยก็ผู้มีงานแล้วสิได้เลื่อนขั้นไปซั่นแหล้ว
ไปซะแล้ว
เป็นเจ้าขุนมุนนายก็แฮ่งสิเลื่อนยศเลื่อนขั้นเป็นใหญ่ขึ้นไปก็เก่ามันก็สิบ่คักอยู่บ่เนาะอาจารย์เนาะ เอาบัดนี้รับศีลรับพรออนไลน์เด้อบัดนี้
เอารับพรจังหวัดนะ
ครับผมรับพรซะก่อน
หิจิตังปจิตังตุมังขิปะเมวะสมินสันโตสพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนาระโสยถามณิโชติระโสยถาสพพิติโยวิวัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทิคายโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตโรธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลังสา
สา
ธุ
ธุ
มีความสุขความเจริญ
เอา เมื่อใดล่ะเพิ่นสิเริ่มเฮ็ดฐานนะครับอาจารย์ครับ
จักบ่ทันได้ถามเขาบ่ทันได้นั่น
บ่ อาจารย์ลองถามหน่อยเด้อเพิ่นสิเริ่มเฮ็ดฐานมื้อใดสิได้มาไทย เอฟ ซี เบิ่งนำ เออเพิ่นสิเริ่มเฮ็ดธงเฮ็ดฐานมื้อใด เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างเนาะก็มีอยู่
เขา เขาไปหาตันนั่นอยู่ที่บ่ ไปหาสร้างที่บ่
ใช่บ่ครับ หาสร้าง
นี่ได้
อืม
เห็นแต่เขาว่าตันมาวัดจิต ไปหาสร้างก่อนว่าซั่นบัดนี้มื้อแลงมาบัดเห็นเอา หินกับทรายมากองไว้
ครับผม
บ่ได้บ่ได้ถามเขา
ครับ ก็สิได้เฮ็ดได้สร้างอยู่ดอกอาจารย์แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งคือแล้วบัดเนาะ
บอกเขาอั่นปั๊มต้นอันนี้ออก เอานี่มาใส่ ปั๊มต้น
ปั๊มต้นกรุงนี่บ่
เวลาต้นนั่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 น ขี้เหล็กนี่ไหม
โอ
เอาใส่ตัวนี้
้ นี่นี่
เอาใส่เออเอาใส่แก่นี่
โอ้ยไปปั๊มทิ่มอาจารย์เอ้ยเสียดายไว้จะอ้อม
มัน
อันยอดมันตัว
เดี๋ยวใส่แก่นี่
โอ้สิเอาใส่หมองหัวผักขี้เหล็กนี่
อืม
ให้ว่าลงศาลาให้ได้ขึ้นหอระฆังตีเม่งๆเลย
นั่นรอดๆอืม เอาไว้แก่นี่ไว้ซั่น
ครับ เอาก็คือที่ได้ยินชัดแล้วเด้ออาจารย์ว่าพยัญชนะเสียงกลางยี่สิบเก้า ตัว แต่ว่ารวมแล้วทั้งเบิดเป็นสี่สิบสี่ตัว เออพระอาจารย์นิมิตว่าจังซั่นพ่อพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์ว่าเพิ่นผู้ฝันฝันสุคนล่ะครับผู้ใดฝันฝันเบิดว่าแต่หลับตาลงฝันโลด ผู้ใดที่ฝันจำได้ฝันจำบ่ได้หรือว่าผู้ใดที่ฝันแม่นฝันบ่แม่นอาจารย์เพิ่นก็บ่ได้ให้เลขให้เบอร์อาจารย์เพิ่นเว้าฝันสู่ฟังซื่อๆอ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นมื้อนี้ก็ ถือโอกาสพาพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน มาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำกันโดยการสร้างหอระฆังแอดกาถือโอกาสเป็นสะพานบุญในครั้งนี้พ่อพี่น้องท่านใด ที่อยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเพิ่นมี อ่าความตั้งใจว่าอยากเฮ็ดหลายปีแล้วครับหกเจ็ดปีแล้วแต่ว่าหังบ่ไปบ่มาจักเที่ยเนื่องว่าขาดงบประมาณอยู่นะครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่โซเชียลหรือว่าช่อง YouTube เฮานี่ได้มาถ่ายทำอ่าให้พ่อแม่พี่น้องได้อ่าเอาง่ายๆว่าร่วมอานิสงส์กันบ่ว่าสิอยู่ซุหม่องซุบ่อนล่ะอยู่ประเทศไทยหรือประเทศนอกเอ่อผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างร่วมอานิสงส์กันได้ทั้งนั้นล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่า อาจารย์ตัวเนาะอาจารย์เนาะสิรบกวนซ้ำนี่อาจารย์สิบ่ได้หดกกไม้ดิบัดนี้คันผมนั่งโดน
เออ
อาจารย์ตัวเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
ครับผมครับ
ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะพี่น้องปองไปค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆเนาะค่ะจากปู่เพิ่นฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะพยัญชนะเนาะค่ะเสียง
พยัญชนะไทยเสียงกลาง
เสียงกลางยี่สิบเก้าว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ
รวมแล้วเป็นสี่
รวมแล้วเป็นสี่สิบสี่ว่าซั่นค่ะเพิ่นนิมิตตอน เพิ่นนิมิตเมื่อคืน คืนนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพิ่นนิมิตนี่เพิ่นนิมิตเนาะค่ะเพิ่นว่าได้ยิน มีคนมาบอกเนาะค่ะพยัญชนะไทยเสียงกลางยี่สิบเก้าเนาะค่ะรวมแล้วสี่สิบสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะว่ามักหรือบ่มักเนาะค่ะถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักก็จัดจวดจาดฟาดบึ้มไปโลดค่ะพี่น้องค่ะค่ะ ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะถ้ามักก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้องว่า เพราะว่าทางช่องเป็นสื่อกลางหรือว่าเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องทางช่องสิสนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดมักก็ลองหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะหรือว่าลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารหรือว่าตัวเลขเด็ดๆเนาะค่ะเพื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งเฮาก็สนับสนุน รัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ก็ก่อนลงทุนก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะค่ะมื้อนี้รู้สึกว่าสิเป็นเมาๆรถแล้วค่ะพี่น้องค่ะเมาน้ำลายพร้อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า ขับรถตอบไลน์ไปนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะรู้สึกว่าสิเราเว้าซับหน้าซับหลังก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องปองไปหลายๆเด้อค่ะ ค่ะซึ่งทางวัดเพิ่นก็กำลังสร้างหอระฆังเนาะค่ะพี่น้องแอดสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะนั่นเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็กำลังสร้างหินสร้างทรายแล้วเด้อค่ะพี่น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายนะคะที่เป็น แรงศรัทธาเนาะค่ะที่เป็นมาซอยทางด้านเม็ดหินเม็ดทรายเนาะค่ะสิเตรียมสร้างหอระฆังเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นบาทสองบาทเนาะค่ะก็เป็นทรายเม็ดหนึ่งหินเม็ดหนึ่งก็เป็นบุญเนาะค่ะพี่น้องสำหรับ สำหรับวัดที่กำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะค่ะยังบ่มีหอระฆังเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นก็กำลังสิสร้างหอระฆังเนาะค่ะผู้ใดเฮ็ดแล้วก็ผู้ใดเฮ็ดบุญมาแล้วก็ขอให้โด่งให้ดังคือเสียงระฆังนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะคลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องปองปายทุกท่านเนาะค่ะเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ